สบายดีทุกคน วันนี้ก็มาพบกับน้องนาสาวลาวเด้อ วันนี้ก็หนูนาจะไปซื้อยานะทุกคนหนูนาไม่สบายเป็นหวัด วันนี้ไอทั้งคืนเลยค่ะทุกคน นู่นอยู่ปากซอยนู่นหนูนาจะเดินเอาไปซื้อที่คลินิก บรรยากาศก็วันนี้แดดเดียวกับฝนตก เราต้องเดิน <laughs> อันนู้นก็ถ่ายอยู่ตรงนู้น เสียงหนูนาก็เปลี่ยนแหบ จับให้เอื่อยแน่ เดี๋ยวให้ตากล้องจับให้ ไม่รู้ว่าจะถึงรันยาหรือเปล่า จับแน่นๆแล้วค่อยเดิน ได้ไหม ได้ได้ ไป มันขยับ ไปไปไป เดิน นั่งบินได้ไหม นู่นบรรยากาศตรงนู้น ไปแล้วนะคะ ไปไป เจ้าของก็ค่อยเดิน เสียงนาเปลี่ยนเลยนะทุกคน เสียงแหบเลย ค่อยเดินไป อีนางงามกับเมื่อวานเนี่ยก็ไปดูป่ากัน เมื่อวานเนี่ยเดือน ค่อยเดินเออ เมื่อวานเนี่ยเดือนเป็นเนี่ยนี่นาย ต้องไปซื้อยากิน จับให้มันตรง เออ นี่ <laughs> นี่คนไม่สบาย คนไม่สบาย เราจะไปโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลมันอยู่ไกลเนาะ ก็เลยไปไม่ได้ นู่นพี่แม่จะไปตามเราหรือเปล่า พี่แม่เนาะ
ใช่พี่แม่
พี่แม่ เช็ด เลย ไป
ค่อยๆเดิน
เอารถแก้วรถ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  เออก็ไปเดิน ไม่รู้จะถึง
พี่แม่ไปไหน
โรงพยาบาล ฮะ
พี่แม่
พี่แม่เขาไปไหนก็ไม่รู้ไปซื้อกับข้าว เนี่ยเป็นไอเมื่อคืนเนี่ยซึ่งหนูน้ำไม่ได้นอน ไม่ได้นอนทุกชั่วโมงนะคะทุกคนไอไอแล้วก็ มันคันคอค่ะทุกคน โคตรลำบากเลยไอเนี่ยเป็นหวัด แต่จริงฮานุนาอยู่บ้านเนี่ยแบบ โคตรยิ่งแบบ ยิ่งเป็นหนักกว่านี้นะ เพราะว่าหนูนาเคยเป็นตั้งแต่เด็กอะเป็นหอบ โตมาก็ยังไม่หายเวลาแบบ แพ้อะไรก็ไม่ได้เลยแพ้แบบตอนแรกอะหนูนาเป็นอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมก็ละหาย หาย แล้วต่อไปเดือนเป็น หนูนาก็เป็นอีก เมื่อวานเนี่ยกินปลาด้วยเนาะ กินเห็ด กินเห็ด กินเห็ดดินนะทุกคนแล้วก็ใช้ปลาร้าแล้วก็เป็นอีก ที่ตรงนี้ถนนแตก ก็ให้เดินอะไรจ้ะ เออ <coughs> ไอสุกองขอโทษนะ วันนี้เธอไม่ไอแล้วเนาะ มันลืมตายหา พี่แม่มาทำอะไร เนี่ยพี่แม่ก็เดินมา พี่แม่ก็จะไปด้วยใช่ไหม ไม่รู้จะถึงร้านยาหรือเปล่าเมื่อยแล้ว <coughs> แกวจะ เออเดินไปเลย รอพี่แม่ก่อน พี่แม่จะไปซื้ออะไร
ดูนมเปรี้ยวหน่อย
อ๋อไปดูนมเปียไว้ไปด้วยกันเลย พี่
ไปแล้ว
อ่ะ
พี่จะเดินไว
พี่เดินไวนะ แป๊บเดียวก็ถึงหนูแล้ว
โอ้ยเมื่อก่อนอยู่บ้าน
เออ
เดินไปตลาด เดินเล่นอย่างเงี้ยเดินกันเป็นกลุ่ม
แป๊บเดียว เออสนุกเนาะ
ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆได้
เนี่ยพี่เมื่อวานเนี่ยตรงเนี้ยปลาแบบ คนตกปลาถึงเย็นเลยนะเขาอยู่ฝนตกก็ยังไม่ไป
อืม
เออ ว่าน้ำท่วม
น้ำมันขึ้นไงปลามันก็ขึ้น
ใช่
เนี่ยปลา
เนี่ยหรือว่าน้ำเขาดูดออกมาแต่สระนี่หรือเปล่า
อืม ไม่แน่
ปลาเยอะนะตรงเนี้ย
เยอะก็เขาเลี้ยงปลาด้วยแหละอาจจะมีปลาลงด้วยแหละ
อืม
เพราะต้นมะพร้าวพวกนี้มันต้องมีปลาลง
อ๋อ ให้เดินเลยเหรอ เดี๋ยว เมื่อยแล้ววะ
น้ำมันท่วมมันลากมันจะตายเลยถ้าไม่ดูดน้ำออก
น้ำท่วม
เมื่อก่อนพี่ไปอยู่บ้านแถวทั้งหมด
นี่เป็นต้นมะพร้าวน้ำท่วมเลยทุกคน
สมุทรสาคร ที่ดูแลสวนนั่นแหละ
น่าเที่ยวจัง
แล้วก็ ดูหญ้าดูอะไร แต่ช่วงปีนี้น้ำเยอะ
นี่เราไปกันสี่คนพี่เขาก็จะไปเป็นเพื่อนด้วย ไม่รู้ถึง คลินิกหรือเปล่า ว่าโรงพยาบาลอยู่ไกล อยู่ไกล ไม่ได้อยู่แถวนี้ ซึ่งไปโรงพยาบาลก็เขาวางยายาอะไรนะทิกพีเฉยๆยาพารา ไป พี่เดินก่อนเลยก็ได้
ไม่ไม่พี่พี่มองว่ามันพูดกับใคร
อ๋อ
ไม่มีคนมองเยอะ
พี่แม่ต้นมะพร้าวนี่เขาชอบน้ำเหรอ
ไม่ชอบเยอะหรอกชอบพอดีพอดี
อ๋อ วิออกลูกเยอะมากพี่แม่ เดือน เราไปล่าสุดอะมันไม่ได้โตขนาดนี้เนาะ อันนี้มันเริ่มแบบมือตื้อๆเลย มองไม่เห็นเลยอ่ะ เออ
ตรงนี้น้ำมันเยอะ
เนี่ยพี่แม่ที่บ้านหนูมันไม่ไม่ค่อยมีมะพร้าวเตี่ยนะ
นี่น้องมะพร้าว
มีแต่ชูงมากเลยอ่ะ
มะพร้าวน้ำหอม
เออ
มะพร้าวน้ำหอม
น้ำท่วมเลยอุ้ยหอยเยอะมากพี่แม่ เดือน
มันไม่เยอะมันเป็นน้ำ
ชอบเดินใช่
น้ำคำน้ำใหม่น้ำเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยแหละ
เออ
แม่ไม่กินไหมกินกิน
นู่นทุกคน หอยหอยพง
ขาดตลอดทาง ถือว่าสร้างสบาย
แต่พี่แม่ไม่ชอบกินหอยเหรอ
หอยกินไม่ได้กินแล้วมันปวดท้อง
อ๋อ
หอยมันแมงภู่นี่หอยแมงภู่นะ
แต่หนูอะเวลาหนูกินแล้วมันแบบแพ้เป็นพืชเออเป็น
แพ้อะไร
ใช่หนูแพ้
มันแล้วแต่หอยหอยนี่ก็อร่อยนะหอยนางรม
อ๋อ
หอยนางรม
ตรงนวลน้ำท่วมแล้ว
ก็ใส่ใส่
นี่เดินไม่ได้ มันก็ยาวอยู่นะทุกคน เลือดมาใช่ไหม ไม่มาก็เดิน รอฉันด้วย แก้ว ไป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 
ยังไม่มา ถ้าฝนตกอีกนะ
คันรถมาในวิ่งเลย มันมืนหัวแตกเลย
รองเท้าคู่นี้ดีมากเลยไม่ลื่น
ตรงนี้รอเขาไปเนี่ย
นะข้างนึงมาก
ทำไง
ไม่ไปเดินฝั่งนี้เล่า
เออ
ไปเดินอะไรฝั่งนู้น
น้ำท่วม
ไม่ให้คนเดิน
รถมาเดินไม่ได้
เบาพี่เบา ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้
เดิน
โน่นน้ำท่วม น้ำท่วมถนนนะคะทุกคน พี่แม่
พี่ชอบมากบรรยากาศมาก
รอเราด้วย
แล้วตรงริมฝั่งริม ใช้มะพร้าว
โอ้ ตรงนี้ก็น้ำท่วมเหมือนกัน
เอาอย่างนึง
ฮะ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ส่วนบุคคล มันเป็นสวนนี่
พี่แม่ตรงนี้เขาจะทำอันนี้หรือเปล่า
ทำไม
เออ เขาจะทำอะไรนะ
รู้ไหมเรา
หมูกระทะหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
ใช่ไหม
เออไม่แน่ แวะ เวลาเงินมันออกเราไม่เคยไปกินในตรงนี้
เดือน
กินได้แชร์กันนะสมมติพันห้าอย่างเงี้ยแชร์กันเนี่ยคนละเท่าไหร่
เดือน จับให้เราหน่อยเราจะปิดคลิปปะวะ
มากินกันห้าหกคนได้อยู่แล้วคุ้ม
มือ เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเป็นรายหัวก็กินไปเถอะ
ช่วยด้วย ไปเดินเดินเดิน เป็นตากล้องเองดูสิยังไง ตรงนี้ก็น้ำท่วม นู่นเราจะถึงน้ำปักซอยแล้วนะทุกคน ปิดมาเชียว นู่น ใกล้จะถึงน้ำปักซอย เดี๋ยวนูนาก็ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดตาม กด subscribe นูนาในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวนูนาถึงปักซอยแล้ว เดี๋ยวนูนาจะถ่ายให้ดูนะ